สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เรามีเกม Minecraft เอาชีวิตรอดในโลกหรรษาในตอนที่ 4 กันต่อนะคะ เอาละค่ะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราไปสร้างบ้านไม้ไผ่แล้วก็ไปตามจับสัตว์มาเลี้ยงกันต่อเลยจ้า นี่ทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดูนกเป็ดน้ำของเรากันนะ
เป็ดกาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลอง
รู้สึกจะมีอยู่2สีนะ มีสีออกสีขาวนวลๆเนาะ แล้วก็สีน้ำตาลนะ
เฮ้ยปลาใส่พี่เคนทำไมเนี่ยโอ้ไม่ออกสักตัวเลยเหรอ
ซึ่งแบบว่าเจ้าเป็ดพวกเนี้ย มันชอบกินขนมปังนะ เฮ้ยมันเป็นเป็ดอะไรเนี่ย มันถึงได้ชอบกินแต่ขนมปังเนี่ย ถ้าเราให้ขนมปังน้องกินนะคะ น้องก็จะแบบรักกันแล้วก็ออกลูกเนาะ
น่ารักแล้วไงจูจีกันแล้วอุ้ยเจ้าตัวไหน
ออกมาเป็นสีน้ำตาล <laughs> ไม่ออกมาเป็นสีขาวนะเอ้ยเราสามารถลูบหัวน้องได้
อุ้ยน่ารักเชียว
รักนะรักนะน้องเป็ดน้อย เอ้ยนี่ใช้มือลูบหัวได้พี่เคน คลิกขวาที่ตัวน้องอ่ะ ก็จะลูบหัวน้องนะแสดงความรักให้น้อง
โอ้ว้าว ไหนไหนเด็กดีเด็กดีมาพี่กินลูกผัวนะ
ไปแล้วพี่เคน ไปจับสัตว์มาเพิ่มกันดีกว่า
อุ้ยยังน่ารักเลยอะอย่างกับน้องหมาแน่
เขาบอกว่าที่ป่าแม่มดน่ะ จะมีเป็ดยักษ์สีเหลืองด้วยนะ เหมือนตัวกับปะปะ <laughs> คล้ายๆอยู่นะ แต่ว่ามันน่าจะเป็นเป็ดยักษ์อ่ะ
อาจีไหนหน้าตาเป็นยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปที่ป่าแม่มดกันนะคะ ป่าสแวมเนาะ นี่พี่เคนเราต้องพายเรือไปมันอยู่ฝั่งคันนู้นเองอ่ะ
ได้เลยไปได้เวลาออกผจญภัยกันแล้วยาฮู
เดี๋ยวกันไปแค่นี้เอง <laughs> ไปไม่ไกลหรอกนะไปแล้วพี่เคนตรงๆไป
จับดีๆนะน้องสาวเลยอย่าลืมว่าเข็มขัดนะ
นั่นแหละตรงไป <laughs> ไม่มีเข็มขัด เอ้ย ต้องเกาะขอบเรือไว้นะ <laughs> เอ้ยดูดิขาเขาโผล่มาจากเรือด้วย
นี่ไงถึงแล้วป่าสแวมโอ้โหแล้วข้างๆนี่ป่าเลยเนี่ย
นั่นน่ะดิมันคือป่าอะไรอ่ะ ป่าฤดูใบไม้ผลิเปล่าอ่ะ
โอ้สวยจุงเบยเอ้ยใครอ่ะเอ้ยเจ้าของบ้านเขามาต้อนรับเราแล้วอ้อม
เจ้าของถิ่นมาแล้ว เจ้าถิ่นอยู่นี่ เดี๋ยวเขาไปจัดการเจ้าถิ่นกันนะยายแม่มดนายจริงก็เข้ามาดีเฮ้ยอะ
เอาเฮ้ยไม่ถึง
เฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ยไม่ให้กินยาหรอก
โอ้โหเรียบร้อยอย่างโหด
ไปดูดีบ้านแม่มดน่ะ มีหม้อเหล็กให้เราเก็บเปล่า
อุ้ยแบ็กกี้ไปอยู่พี่เคนเปล่า
เดี๋ยวค่อยจับแมวดำพี่เคน ตอนนี้มาดูในบ้านแม่มดก่อน เห็นอะไรเหลืองๆแล้วเมื่อกี้สีเหลืองๆอ่ะ
ฮะไหนไหนไหน
อันไงเป็ดยักษ์ไง
ตัวอะไรอ่ะ
<laughs> น่าจะเป็นเป็ดยักษ์อะเป็ดน้ำยักษ์อะนี่เอาไปแต่หม้อเหล็กก็พอแล้วนะ วันนี้เราจะมาจับน้องเป็ดยักษ์ตัวสีเหลืองๆตัวนู้นน่ะ
โอ้ยนู่นนู่นไงอ้อมเลยเบาๆนะ
ไปดูใกล้ๆดิ
เดี๋ยวเขาหนี
<laughs> เสียงร้องมันน่ารักมากเลยอะ
ตัวอะไรอ่ะ
ตาเหล่ด้วยอะ
น่ากลัว
เอ้ย
มีใบไม้บนหัวด้วย
มันเอาใบบัวมาแปะหัวด้วยอะ
เอามาแปะทำไมล่ะลูก
แล้วก็มันสามารถขายของได้นะคะ เป็นเทรดได้เนาะ แต่ว่าถ้าเราซื้อพวกฟรุตเค้กไปนะคะ เป็นของโปรดของมันเลยค่ะ ถ้าเราถือฟรุตเค้กไว้เนี่ย มันก็จะเดินตามเรานะคะ หรือว่าเราจะกินเองก็ได้นะคะ เอาละมานี่เลย มานี่ <laughs> กลับบ้านกันนะ
อู้ยังน่ารักเลยอ่ะ
ใช่ มันน่ารัก มันมีความน่ารักกว่านี้ด้วยนะ แต่ว่าพาให้ถึงบ้านกันละกัน
หาแล้วพากลับยังไงเนี่ย
ต้องระวังนะ เพราะพวก creeper กับพวกซอมบี้อ่ะ หรือพวก skeleton อ่ะ โจมตีน้องนะ
เอาทางเรือแล้วกันเนอะมานี่มาโมโมโมมาทางนี้แล้วขึ้นเรือหน่อยแล้ว
เราต้องรีบไปก่อนค่ำนะ
น้องมองเห็นหรือเปล่าน้องตาเลย
น้องตาเหล่มากเลยเหมือนชิวาวาที่บ้านเลย
น่าดิ
ชิวาวาที่บ้านก็ตาเหล่
มาทางนี้มาทางนี้
เอ้ย คนพายก็ตาเหล่ใช่ไหม เอ้ยจะถึงปะเนี่ยพี่เคนจะออกได้ปะเนี่ย
ขายดีๆนะอ้อมทางนู้นนะมีจระเข้ยักษ์อยู่ด้วยนะ
เฮ้ยมาดิเดี๋ยวมันมากัดน้องนะ
มาแล้วมาแล้วมาเดี๋ยวขุดทางให้กัน <laughs> ไม่ได้เอามาดิโอ้ก็ไม่ได้ว่าต้องมาขุดตรงนี้
ไม่เอาชาเวลมาหรอ โอ้ขุดแบบแมนนวลเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเขาไปก่อนนะพี่เคนรีบพายเรือตามมานะ
รอด้วยนู่นเรือไปกินอยู่ข้างโน้น
อะไรมาขึ้นเรือก่อนเร็วเดี๋ยวเราจะพาน้องกลับบ้านกันนะคะ
โอ้อะไรข้างหน้าโอ้ยปลาวาฬยักษ์
เจอแค่ตัวเดียวเองอ่ะ โอ้ยกุ้งล็อบสเตอร์พี่เคนอยากกินกุ้งล็อบสเตอร์จังเลยอ่ะ
มันจะกินเราแทนหรือเปล่า
ไม่กินหรอกนะอุ้ยค่ำแล้วอ่ะเราต้องรีบกลับบ้านกันแล้ว
ไปกันเลยจ้าฮ
เดี๋ยวน้องจะได้รับอันตรายนะต้องรีบพาน้องกลับบ้านก่อนเพราะว่าเราสร้างบ้านไว้ให้น้องอยู่แล้วแหละน้องน่าจะชอบบ้านที่เราสร้างไว้ให้อยู่นะ
ู ถึงบ้านแล้วรักรออยู่
นั่นไงซอมบี้รออยู่เห็นเปล่า
โอ้โหจริงด้วยอ้อม creeper ทางซ้ายด้วยเนี่ยทำไงอ่ะ
เดี๋ยวพี่เคนพาน้องกลับบ้านนะเดี๋ยวเขาจะไปแบบป้องกันให้
ไปเคลียร์ทางเลยอ้อม อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวเขาไปปกป้องให้
หนูน้อยกับปะโดนน่ะ ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
ไอ้เจ้าซอมบี้เอ้ย
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วตามขนมมาเร็ว
อย่าทำน้องนะเอ้ยห้ามทำน้องเฮ้ย
โอ้เดี๋ยว โอ้โอ้โดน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 ไม่เคนดิอย่าเพิ่งฟันโอ้ยบิดโดนน้องไปนิดเดียว
เฮ้ย เฮ้ย ระวังนะเดี๋ยวน้องโดนลูกหลงเดี๋ยวเขาไปจัดการก่อนโอ้โหข้างหน้า creeper ยักษ์ออกก็มา
โอ้ยระวังนะอ้อมมันกลับมาแก้แค้นแล้วเหรอ
เฮ้ย โอ้ย ไม่ เราคือผู้กล้า เฮ้ยไม่มีโล่เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยมันวิ่งหนี
มาเร็วโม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 มาทางนี้เร็ว
ยักษ์ออกมันวิ่งหนีเว้ย กลับมาการอย่างนี้ดิเอ้ย
ล่อไว้นะอ้อมล่อไหว
ดูดิมาบุกบ้านเราอ่ะแล้วมันจะวิ่งหนีก่อนเนี่ยเฮ้ยอย่าไปนะ
อุ้ย
เดี๋ยวเฮ้ยทางนี้ก็มีทางนี้ก็มีเอาตรงนี้ก่อนละกันเฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยจะหนีไปไหนเราโอ้ยดาบยิ่งหนักๆอยู่
โอ้เอ้ยมาหาพี่เคแล้วอ้อมว้ายเสียว
แบบนี้ต้องจัดหนัก
เสียวดาบอ้อมนี่แหละโอ้โหอย่าเพิ่งตัด
มันวิ่งหนีอ่ะไอ้ยักษ์อักชั่ว
มันจะโดนพี่เคนนะเนี่ยล่อไว้นะอ้อมล่อไหว
ไอ้ เจ้าซอมบี้อย่าไปยุ่งกับน้อนนะ
ถึงบ้านแล้วในที่สุดบ้านจ๋า
ถึงแล้วเหรอเฮ้ยน้องเข้าบ้านแล้วอันตรายข้างนอกอ่ะมันดึกแล้ว
อยู่กับน้องเป็ดน้ำกันแล้วกันนะ
ใช่ก็ต้องอยู่ด้วยกัน
นี่เลยมาแล้วมาอ้าวติดเอ้ยอ้าวเขาไม่ได้
เขาเป็นเป็ดอ่ะเขาก็ต้องอยู่ด้วยกันอ่ะ
มาแล้ว
เดี๋ยวเขาจัดการไอ้ตัวข้างนอกก่อน
นี่ชาวบ้านใหม่เปล่า
เฮ้ยพี่เคนมันวิ่งหนีอีกแล้ว
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้น่าเศร้าจังเลย
จะหนีไปไหนเล่ากลับมาการอย่าหนีดิเฮ้ยอย่าไปนะเอ้าวินวอล์กอีกแล้วเหรอ พี่เคนมันหายไปแล้วอ่ะ
อุ้ยอ้อมนี่น้องชาวบ้านใหม่มากเลยดูดิมานั่งตรงท่าเรือด้วย
ไหนไหนดูดิ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อเอาขนมเค้กล่อใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่ไงน้องมีความสามารถอีกอย่างหนึ่งน้องตกปลาได้น้องชอบตกปลาเนี่ยถ้าเอาเบ็ดให้น้องถือนะคะน้องก็จะนั่งตกปลาทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ
อุ้ยอย่างน่ารักเลยอะตกใหญ่เลย
อ๋อดูดิน้องชอบตกปลาเนี่ยเพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่าเป็ดก็ชอบตกปลาเนี่ย ดูดิพี่เคนเหมือนตัวกับปะเลยอะ มันน่ารักเนาะโอเคเดี๋ยวให้น้องอยู่ในนี้ไปก่อนเนาะ
แล้ววันนี้จะตกได้สักตัวไหมเนี่ย
อยู่ที่นี่แหละปลอดภัยดีไปอยู่ที่อื่นเนี่ยมันอันตรายรู้หรือเปล่า
อยู่กับเราเนี่ยไม่ปลอดภัย
เรามีบ้านให้น้องอยู่แล้วนะอยู่กับนกเป็ดน้ำนี่แหละ
อาจี เอาเลยเขานั่งเนี่ยเขาไม่ลุกไปไหนเลย
เฮ้ยเขากำลังสุนทรีอยู่นะ
ตลกอะ
เอาเขาชอบตกปลาไงเป็นงานอดิเรกของเขาเป็น hobby ของเขาเลยนะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาสร้างบ้านก่อนเลยเนาะบ้านของเราในวันนี้นะคะก็จะออกแนวสไตล์ของไม้ไผ่นะคะแต่ว่าจะไม่ใช่ไม้ไผ่สีเขียวเนาะจะเป็นไม้ไผ่แห้งนะคะก็จะออกโทนสีเหลืองๆสีน้ำตาลกันเนาะส่วนหลังคาเนี่ยเราก็จะใช้ฟางมาทำนะคะเดี๋ยวเรามา craft ของกันก่อนเลยค่ะก็ใช้ bamboo นะคะเอาเข้าไป craft แบบนี้หมดทั้ง9ช่องด้วยกันเลยเนาะเดี๋ยวบางอย่างเราก็ทำไว้แล้วนะคะอันนี้เราแบบว่าทำเพิ่มเล็กน้อยนะคะเอาล่ะได้ bamboo แบบนี้มาแล้วค่ะมันก็แบบว่าออกสไตล์ของแนวแบบญี่ปุ่นหรือจีนๆนิดนึงเนาะโอเคเดี๋ยวทำเพิ่มอีกนิดหน่อยนะเอาล่ะน่าจะพอแหละน่าจะไม่ใช้เยอะมากจนเกินไปเนาะแต่ว่านะพี่เคนไม้ไผ่ของเราเนี่ยสามารถ craft เป็นอย่างอื่นได้ด้วยนะอย่างเงี้ยอันนี้ก็ craft ได้เหมือนกันเนาะเดี๋ยวเราก็จะทำเพิ่มเนาะโดยการใส่ไม้ไผ่กับ stick ลงไปแบบนี้นะคะนี่แบบนี้ค่ะฮึบแบบนี้เราจะได้เสื่อไม้ไผ่มาค่ะซึ่งเจ้าเสื่อไม้ไผ่เนี่ยต้องไป craft อีกรอบนะคะอัดบล็อกให้เป็นแท่งเนาะเนี่ยมันจะปูเป็นเสื่อก็ได้นะ
โอ้มันเสือญี่ปุ่นเลย
ใช่คล้ายๆกับเสื่อญี่ปุ่นหรือว่าเสื่อจีนเนี่ยแหละโอเคเดี๋ยวกันนะมันต้องเอาไป craft ลงกันแบบนี้ใส่เสื่อไม้ไผ่ลงไปนะคะแบบนี้นะคะ4บล็อกเนาะเราจะได้เป็นบล็อก bamboo mat มานะคะหรือว่าเป็นบล็อกของเสื่อไม้ไผ่มานะคะโอเคเราทำแค่2บล็อกก็จะพอเนาะทำเพื่อปูพื้นบ้านนะคะต่อไปก็ผสมสีย้อมสีกันกันเนาะเอาสีขาวแล้วก็สีน้ำเงินกับสีแดงนะคะผสมออกมานะคะก็จะได้เป็นสีม่วงอ่อนเนาะโอเคแล้วเอากระจกใส่เข้าไปแบบนี้ค่ะจะต้องย้อมสีกระจกนะคะวันนี้กระจกของเราเนี่ยก็จะมีแบบว่าเป็นสีออกลายๆนิดนึงนะคะให้เข้ากับสีเสื่อบ้านของเรานะคะโอเคอันนี้ก็จะได้เป็นกระจกออกสีแบบสีม่วงอ่อนๆเนาะเอาเข้าไป craft อีกทีนะคะแบบนี้เนาะนี่แบบนี้ค่ะแล้วก็ตรงกลางใส่สีลงไปอีกรอบค่ะก็ใส่สีม่วงอ่อนลงไปอีกรอบนะคะเราจะได้กระจกเป็นลายแบบโมเสสมานะคะมันก็จะเป็นลายตรงๆยาวๆแบบนี้เนาะเราเก็บไว้ก่อนนะอาจจะแบบว่าไม่ค่อยใช้กระจกเยอะสักเท่าไหร่นะคะกระจกอาจจะมีแค่2ด้านด้วยกันนะคะแล้วก็ต่อไปค่ะจะใส่ wheat เข้าไปแบบนี้นะคะเพื่ออัดบล็อกแท่งเนาะเป็น4ช่องนะคะจะได้อัดเป็นบล็อกแท่งมาแบบนี้นะคะแล้วก็เอาเจ้า wheat ที่เป็นบล็อกนะคะเอาเข้าไป craft แบบนี้อีกทีนะคะเราจะทำเป็น stand นะคะหรือว่าทำเป็นบันไดฟางนะคะแบบนี้เนาะจะทำเป็นหลังคาแทนนะคะน่าจะเข้ากับไม้ไผ่ของเราเนาะเราจะทำเพิ่มนิดหน่อยนะคะน่าจะพอแหละไม่น่าจะใช้เยอะสักเท่าไหร่นะคะเอาล่ะได้ละแล้วก็เราเตรียมของไว้ในกล่องบ้างแล้วแหละอันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาแตกนิดนึงเนาะอาจจะทำเป็นผนังห้องไม้นะคะหรือว่าเป็นกำแพงห้องน้ำก็ได้เนาะเดี๋ยวลองดูอีกทีละกันนะอันนี้เราทำประตูกันก่อนนะคะประตูเนี่ยเราอยากได้เป็นประตูไม้ออกโทนสีเขียวอ่อนแบบนี้นะคะแล้วก็เกือบลืมไปเลยเพราะว่ากระจกเนี่ยเราต้องเอาไป craft อีกทีนะคะเพราะว่าเราต้องการกระจกแบนๆนะคะกระจกบางๆเนาะ โอเคเดี๋ยวครับเพิ่มกันนะคะได้ละเท่านี้น่าจะพอแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวถ้าไม่พอค่อยมาทำใหม่ทีหลังก็ได้เนาะโอเคอันไหนไม่ใช้ก็แบบว่าเก็บเข้ากล่องไปก่อนเนาะเอาอันที่เราคิดว่าน่าจะใช้พอนะคะใส่ไว้ในตัวก่อนละกันเอาละเราจะสร้างบริเวณนี้แหละบริเวณตรงนี้นะคะจะเป็นแบบบ้านของเรานะคะก่อนอื่นเนี่ยต้องวางเสาบ้านกันก่อนเนาะเสาบ้านนะคะก็จะเป็นแบบว่าโทนสีเขียวอ่อนนะคะเหมือนสีแบบสีใบตองสีเขียวอ่อนนะเนาะ
หลังใหญ่ๆเลยนะวันนี้
วันนี้ก็จะแบบหลังอาจจะใหญ่นิดนึงนะแต่ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่นะคะแต่ว่าจะพอวางเฟอร์นิเจอร์นะคะเผื่อว่าเราเนี่ยจะตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ทีหลังนะคะอันนี้ก็จะเป็นเสาบ้านนะคะเสาบ้านเนี่ยอาจจะมีด้านละ6เสาด้วยกันนะคะ
เอาใหญ่ถ้าเป็นสั้นโจเลยได้ปะ
อ๋อฮะอันนั้นมันก็เกินไป <laughs> เดินกันไม่ไหวนะ
ใหญ่เกินนะ <laughs> เดินหลงทางในบ้านตัวเองเลยนะ
<laughs> อาจจะหลงทางในบ้านตัวเองก็ได้นะอันนี้เสร็จไปด้านแล้วนะคะเหลืออีกด้านหนึ่งเนาะอีกด้านหนึ่งก็จะสร้างคล้ายๆกันนะคะอันนี้เราก็จะวางเป็นพวกบล็อกไม้ไผ่อัดแห้งนะคะมันก็จะเป็นเหมือนบล็อกไม้ไผ่ที่แบบว่าเอาไปอบจนแห้งอะเนาะมันก็จะออกเป็นโทนสีแห้งๆสีแบบออกนวลๆสีเหลืองๆน้ำตาลแบบนี้นะคะแต่ว่าจะเป็นลายไม้ไผ่ด้วยเนาะอันนี้ต่อไปเราก็ทำเป็นเสาบ้านกันต่อนะคะอันนี้จะเหมือนกับอีกข้างเลยเนาะ
โอ้โหว้าวลายสวยๆ
อันนี้ก็จะทำทั้งหมด6เสาด้วยกันเหมือนเดิมเลยนะคะจะทำให้มันเท่ากันกับอีกด้านหนึ่งเลยนะเอาล่ะ
สีดูธรรมชาติธรรมชาติ
อีกเสาหนึ่งโอเคครบ6เสาแล้วนะเอาล่ะได้ละทีนี้ก็จะวางกรอบบ้านกันต่อนะคะแล้วก็วางบล็อกไม้ไผ่แห้งลงไปเลยเนาะนี่วางให้ล้อมรอบกรอบเลยนะคะแบบนี้เนาะอันนี้นะคะแบบว่ามันน่าจะเลยมาไม่พอเนาะเดี๋ยวเราทุบบล็อกดินทิ้งนิดหน่อยนะคะโอ้ยเดี๋ยวนะพี่เคนฝากทุบดินแทนทีนะ
ตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอ
ใช่แถวนั้นแหละเอาให้หมดเลยแล้วก็ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราวางกำแพงบ้านต่อเลยเนาะอันนี้ก็จะวางแทรกกับเสาบ้านนะคะแบบนี้นะคะฟึบแบบนี้โอเคยาวไปยาวไปแบบนี้ค่ะ
โอ้อย่าบอกนะว่าที่นี่คือหน้าต่างอ่ะ
ใช่นี่คือหน้าต่างวันนี้อยากได้หน้าต่างแบบใหญ่ๆยาวๆนิดนึงนะ
โอ้โหเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ก็ชอบหน้าต่างลายเนี้ย
ช็อกแปรบ
แต่ว่านี้ยังไม่เสร็จดีนะระวังเป็นกำแพงบ้านสูงๆแบบนี้ต่อเนาะตรงบริเวณตรงนี้นะคะอาจจะแบบว่ายังไม่มีหน้าต่างนะคะเราอยากได้แบบหน้าต่างแค่2ด้านเนาะสำหรับวันนี้นะคะเพราะว่าเราเคยทำแบบหน้าต่างรอบบ้านแล้วอ่ะโอเคที่เหลือก็จะเป็นหน้าต่างนะคะอีกด้านนึงเนี่ยเราก็จะปิดให้มิดเหมือนกันเนาะโอเคที่เหลือก็จะปักท็อตให้ทั่วๆนะคะ creeper มันจะได้ไม่เดินเข้ามาง่ายๆเนาะเอาละตรงนี้ด้วยโอเคกับเสร็จละ
ไม่งั้นกำลังคับค้าของอยู่มีเสียงสื่อตู้มรู้เรื่องเลยนะ
<laughs> รู้เรื่องเลยร้องไห้เลย
ตุ้มๆเลย
แล้วก็ต่อไปเดี๋ยววางเป็นกระจกดีกว่านะคะกระจกเนี่ยมันก็จะแบบว่าออกลายตรงๆยาวๆแบบนี้นะคะเป็นแนวตรงแบบนี้เนาะมันก็จะออกลายคล้ายๆกับของไม้ไผ่นี่แหละหรือว่าออกลายคล้ายๆของ sugar cane ก็ได้นะโอเคตรงนี้นะคะจะทำเป็นประตูนะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยตกแต่งทีหลังเนาะเราก็จะใส่ประตูสีเขียวลงไปแบบนี้ค่ะ
โอ้ใช้ได้ใช้ได้
ตรงนี้นะคะก็ใส่เป็นกระจกลงไปอีกทีนึงนะคะนี่แล้วก็ปิดด้วยบล็อกไม้ไผ่อีกนิดนึงแบบนี้นะคะทำเป็นกันสาดเนาะ
กระจกสวยๆดูสิ
ใช่กระจกสวยมากเลยอ่ะ
เหมือนมีลายผ้าม่านอยู่เลยเนาะ
เอ้ยเหมือนมีลายตารางมากกว่านะเนี่ยดูดิเหมือนมีลายตารางแบบขีดๆเลยอ่ะ
โอ้โหว้าวบ้านเราสวย
แล้วก็อีกฝั่งนึงค่ะก็ใส่กระจกเหมือนกันเลยนะคะมันก็จะมีกระจกทั้งสองด้านเรียบร้อยแล้วเนาะโอเคแล้วก็ตรงนี้นะคะเราจะตกแต่งด้วยกระจกนิดหน่อยนะคะอันนี้จะวางลากยาวกันเลยนะคะแบบนี้เนาะวางพาดผ่านแบบนี้เลยค่ะโอเคอันนี้จะเป็นด้านหน้านะคะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะวางเหมือนกันเลยนะโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเอ้ยนิ้วลั่นนิ้วลั่น
เหมือนเป็นการสั่งไปในตัวเลยเนาะ
ใช่คล้ายๆอย่างนั้นนั่นแหละเฮ้ยเขาว่าอย่างนี้มันก็ดีไปอีกแบบนะมันไม่จำเจดีอ่ะ
เก๋ๆ
เฮ้ยมันสวยดีอ่ะมันวางแบบนี้ได้อ่ะโอเคอันนี้ก็น่าจะได้แล้วแหละต่อไปต้องขุดพื้นนะคะวันนี้ก็จะปูพื้นนะคะเป็นพื้นเสื่อไม้ไผ่เนาะเริ่มวางกันเลยดีกว่านะคะอันนี้เราจะวางแบบสลับฟันปลากันนะคะแบบนี้เนาะเราแบบว่าไม่อยากได้แบบว่าแนวตรงๆเหมือนกันนะคะเราอยากได้แบบว่าแนวสลับกันไปมานะคะแบบไขว้กันไปมาเนาะแบบนี้นะคะเนี่ยมันก็จะดูแบบว่าสลับกันเนาะ
โอ้ยก็เหมือนเสือญี่ปุ่นจริงๆเลยดิ
คล้ายๆอยู่กับมันทำจากไม้ไผ่เหมือนกันใช่ไหม
โอ้ว้าวสุดยอด
ใช้เยอะนิดนึงเพราะว่าห้องเราค่อนข้างจะใหญ่เพราะว่าเรามีชั้นเดียวใช่ไหมเราไม่ได้ทำบ้านสองชั้นนะ
วางดีๆนะอ้อมเดี๋ยวเบี้ยวนะ
นี่เกือบเสร็จแล้วเราต้องปูพื้นแบบว่าค่อยๆปูนะไม่งั้นมันจะสับสนในชีวิตได้นะ
เล็งดีๆเล็งดีๆโอ้โหมันสับสนแทนเลย
ถ้าวางผิดนี่แบบชีวิตเปลี่ยนเลยนะลายสลับกันแบบว่าอีลุงตุงนางไปหมดเลยนะ
แล้วถ้าผิดตั้งแต่อันแรกอะ
โอ้โหอันนั้นน่ะเหรอรื้อใหม่เลยพี่เคน
ว้าวเสร็จแล้วอย่างสวย
อาจจะดูลายตานิดๆนะก็แบบว่านึกซะว่ามันเป็นเสือเนาะถ้าเป็นเสือญี่ปุ่นมันก็ต้องแบบวางสลับไขว้กับฟันปลาแบบนี้นี่แหละแล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะคะจะเริ่มทำพวกแบบฝาผนังแล้วก็แบบพวกเพดานแล้วก็หลังคากันต่อนะคะอันนี้เดี๋ยวเราวางเป็นขอบหลังคาไว้ก่อนเนาะขอบหลังคาเนี่ยเราจะวางสัก1บล็อกนะคะแต่ว่าจะวางเป็นแนวยาวแนวนอนแบบนี้นะคะแบบนี้เนาะโอเคยาวไปหน่อยยาวไปหน่อย
พี่เคนเขาตั้งชื่อบ้านหลังนี้ว่าบ้านไม้ไผ่เวอร์ชัน2
โอ้โห เวอร์ชัน2เหรอ
ก็เขาที่แรกเวอร์ชัน1เป็นสีเขียวไงวันนี้เวอร์ชัน2เป็นสีเหลือง
โอ้ยนั่นแหละดีเขาว่าสีนวลดีนะนี่โอเค วางขอบหลังคานะคะอีกด้านหนึ่งแล้วค่ะ
แต่วันนี้เราสร้างบ้านกว้างเลยนะเพราะเรามีโปรเจกต์ต่อไปจะตกแต่งบ้านด้วยเฟอร์นิเจอร์สุดหรูหรา
รู้ละมาเฮา <laughs> โอเคเดี๋ยวจะค่อยๆวางหลังคานะคะใช้เป็นบันไดฟางเนาะแบบนี้เนาะโอ้ยรู้สึกมันจะวินเทจไปถึงไหนเนี่ยไปไปมาๆเหมือนบ้านฟาร์มเลยเนี่ย
น่าดีพี่เคนก็ว่ากันเลย
แต่ไม่ใช่บ้านฟาร์มนะแต่ว่าเราอยากได้แนวสไตล์ของ country อะไรประมาณเนี้ย
โอ้โหมันจะสุนทรีอะไรขนาดนี้
นี่เราวางหลังคาแบบนี้ไปเลยนะเนี่ยจะเป็นหลังคาแนว modern นะ
เป็นแบนๆไปเลยเนาะ
modern มากเลยดูดิ <laughs> modern แบบไหนเนี่ยดูดิเป็นร่องเลยอ่ะเห็นปะหลังคานี่เป็นร่องเลยอ่ะ
แต่อย่างนี้ monster ไม่เกิดนะบอกเลย
พี่เคนต้องมาปักทอสข้างบนด้วยนะ โอเคค่ะ หลังคาก็จะเสร็จแล้วแหละแต่ว่าเราอยากตกแต่งขอบนิดหน่อยเนาะระวังเป็นแบบว่ารั้วดีกว่านะคะ โอเครั้วเนี่ยเราหาสีอื่นไม่ได้นะคะเราก็เอาสีนี้ก็แล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวปักทอสอีกทีนึงค่ะ แบบนี้นะฟึบนี่โอ้ยหวังว่ามันจะไม่แหลกนะชึบนี่เราจะวางทอสค่ะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ
ข้างล่างก็ปักทอสเสร็จเรียบร้อยมาดูดิมาดูดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงกำลังปักทอสอีกฝั่งนึงจะเสร็จแล้วอุ้ยมันเริ่มกลางคืนแล้วเดี๋ยวต้องรีบนอนกันก่อนเนาะ
โอ้ว้าวบ้านของเราสวยสวยสวยกว่าที่คิดอีกนะเนี่ย
ไหนดูดิข้างหน้ายังไม่เสร็จเลยต้องทำกันสาดข้างหน้าอีกนะโอเคค่ะเช้าอีกวันหนึ่งละเดี๋ยวเราทำกันสาดกันนะคะทำจากแคมป์ไฟก็ได้เนาะ
อาจีเอ้ยบ้านไฟไหม้แล้วอ้าวบ้านไฟไหม้
แล้วก็ดับไฟ <laughs> เอ้ยดับไฟดีกว่าเนาะไม่เอาควันดีกว่านะ
โอ้ยเกือบไปนึกว่าจะไหม้ฟาร์มตัวเองซะแล้ว
<laughs> เดี๋ยวค่อยมาตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ทีหลังเนาะวันนี้ก็ปักท็อตคร่าวๆไว้ก่อนนะคะโอเคตรงนี้จะกั้นห้องไว้นะคะกะว่าจะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ห้องน้ำนะคะแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูกันนะว่าแบบ mod เฟอร์นิเจอร์มันจะใส่ติดสักกี่อันนะคะแต่ว่าเราก็กั้นห้องไว้เผื่อๆก่อนเนาะ
โอ้โหห้องนี้ขาดไม่ได้เลยเนี่ยห้องน้ำสุขา
ใช่ <laughs> พี่เคนชอบห้องน้ำใช่ไหมล่ะ
ถ้าขาดอะไรไปเข้าที่ไหน
<laughs> ก็แบบมาเข้าป่าไง <laughs> นี่ประตูแค่แบบบานเดียวก็พอเนาะโอเคประตูสีเขียวเชีย
อาจี เสร็จแล้วว้าวสวยจุงเบย
ก็โครงสร้างบ้านของเราก็เสร็จแล้วล่ะ แล้วก็เหลือตกแต่งนิดหน่อยเนาะ เดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาตกแต่งกันต่อแล้วกันนะ ก็โอเคค่ะ วันนี้เราก็เอาชีวิตรอดสร้างบ้านไว้แค่นี้กันเนาะ ถ้าชอบ mod เอาชีวิตรอดน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่ออยากเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปแล้วบายจ้า
บ๊ายบาย